สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ตุลาคม 2568 เนาะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอนะคะ แนวทางนะคะ ฮานอยรวม ฮานอยแยก ครบจบทุกสำนักให้กับ FC ทางช่องไปแล้วนะคะ แม่เพ็ญก็จะพา FC ทางช่องมาตามเบิงเอาแนวทางนะคะ ของพ่อเกลี้ยงชุดบน ชุดล่างคัดให้เน้นๆ มาแล้ว แล้วก็เลขติด 3 ตัวของอาจารย์ไสวนะคะ ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ของอาจารย์ไสวมาแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็จับคู่มาให้พร้อมนะคะ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดชอบตัวใดเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ ส่วนเลขแม่ค้ารอเบิงมื้อแลงนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ มีตลาดนัด เดี๋ยวจะเข้าไปถามเพิ่นอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมบ้านบงเหนือนะคะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นเด้อเนาะ แค่ถามเอาตัวเลขมาแล้วก็จะมาเว้าเอานะคะ FC คะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ คลายเครียดจากตัวเลขแนวทางค่ะ ชื่นใจจักหน่อยก่อนเนาะ ค่อยเข้าไปเอาตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 กันต่อนะคะ ชุดบนคัดให้เน้นๆ ชุดล่างคัดให้เน้นๆ นะคะ ของพ่อเกลี้ยง ว่าจะมีตัวที่ถืกใจ FC ทางช่องบ่นะคะ ส่วนเลขติดของอาจารย์ไสวก็สวยงามมากค่ะงวดนี้นะคะ FC แม่เพ็ญเบิ่งแล้วเนาะ นะคะ โอ้ย ดอกไม้ก็กำลังบานสะพรั่งเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ FC <laughs> ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเลย สวยงามมากเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่า งวดนี้พ่อเกลี้ยงจะได้ตัวใดมาฝาก และเลขติด 3 ตัวของอาจารย์ไสวได้ตัวใด เดี๋ยวถามแม่ก่อน เลขติดแม่มาตัวใด ขอถามแม่หน่อยสิ แม่ ถามแน่ อันเลขติดเจ้า อันที่มาตลอดนั้น เลขติด 3 ตัวเจ้ามาตัวใด
มา 8 บน
8 บน กับตัวใดแน่
8 บน 2 ล่าง
8 บน 2 ล่าง แม่ได้มา มาคู่งวดแม่นบ่
บางหันก็มา 7 ได้ล่ะ
บ่ มาคู่งวดเดียว
งวดนี้ 8 ต้องซื้อติด 8
8 บน 2 ล่าง
มันก็สิมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่างวดมันมาไส 7 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น 7 มาบน
8
8
8 ต้อง ปกติมันมาบนตลอด
บ่
แต่ว่ามันก็สิเผลอๆ ลงล่างมันนานๆ ที
มา 8 แล้วก็ 2 แม่นบ่
2 ล่าง
2 ล่าง
มันสิซิ่งกันมาละ 8 กับ 2
อ๋อ
หรือมันสิมานำกัน
แม่ได้มา 8 บน 2 ล่าง แต่ว่าเฮาก็ต้องกันบนกันล่างไว้นำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเลขติดงวดนี้ของอาจารย์ไสวได้ตัวใดเนาะ สามตัว
ของเราเด็ดตัวใด ไปเบิ่งใส่กันดูล่ะ
จะไปเบิ่งใส่กันนะคะ
ติดคู่งวดบ่ ของเรา
งวดที่แล้วหลุด หลังจากที่เข้ามาห้าหกงวดแล้ว งวดที่แล้วนี่หลุด งวดนี้เข้าแน่นอน เพราะว่าเลขเพิ่นหลุดบ่เกินงวดเดียว นี่ค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ อยู่หน้าบ้านค่ะ เรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเกรียงงวดที่แล้วนะคะ พ่อให้วิ่งล่างนะคะ ล่างวิ่ง 8 กับ 9 ไปอยู่บนหมดเลยเนาะ 8 อยู่หลักหน่วย 9 อยู่หลักร้อยเนาะของบน นี่ค่ะ พ่อจับคู่ 78 ล่างขึ้นบนนะคะ นี่ค่ะ เนาะ จากล่างขึ้นบนค่ะ ส่วนชุดบนของพ่อนะคะ วิ่งรูดบ่มานะคะ 6 กับ 5 หลัก 10 มานะคะ หลัก 10 มาที่ 7 หลักหน่วยบ่เข้านะคะ หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ ส่วนของอาจารย์ไสว หลังจากเข้ามาติดต่อกันหลายงวด งวดที่แล้วหลุดนะคะ สำหรับปี 68 เข้าปี 68 มาหลุดสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 แล้วนะคะ ที่หลุดเนาะ มาลุ้นกันต่อว่างวดนี้จะหลุดหรือเข้านะคะ นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มากันเบิ้ล ให้เบิ้ลอยู่ แต่ว่าบ่เบิ้ลตามนี้ ไปเบิ้ล 77 เนาะ บ่เข้า แม่เพ็ญจะทวนคืนของแต่ละสำนักที่แม่เพ็ญลงคลิปไปแล้วนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะคะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ได้ลงคลิปไปแล้ว จะทวนคืนให้นะคะ ก็คือ ให้มาวิ่งบนเด่นที่ 6 เม็ดเดียว 3 ตัวบน 806 2 ตัวบน 06 08 86 เน้นที่ 06 ส่วนล่างเด่น 6 เม็ดเดียว 66 69 64 เน้นที่ 66 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ได้ลงคลิปไปแล้วค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์เสรี วิ่งรูดบนล่าง ให้เด่นที่ 6 กับ 7 จับคู่ชุด 2 ตัว 74 72 76 07 06 46 นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กับของอาจารย์เสรีตรงกันที่ 06 นะคะ FC เนาะ 06 กับ 46 นะคะ ที่ตรงกันเนาะ วิ่งรูด 6 ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ ไปต่อเนาะ ของเซียนศรีสะเกษบนวิ่ง 6 เม็ดเดียวนะคะ ก็ตรงกันของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ชุด 3 ตัวบน 226 286 ชุด 2 ตัวบน 26 86 46 นี่ค่ะ เน้นที่ 26 กับ 86 ส่วนล่างให้วิ่งรูดเด่น 0 นะคะ 08 07 09 นะคะ เน้นที่ 08 กับ 07 เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนศรีสะเกษ ของ อ.เล็ก หรือว่าอาจารย์เล็กพี่ชายของอาจารย์ตี๋แปดริ้วเนาะค่ะ แปดคู่มหัศจรรย์ บนให้วิ่ง 6 นะคะ ก็ตรงกันสี่สำนักแล้วนะคะ ที่ 6 ตัววิ่งตัวรูด 6 มาเนาะ <coughs> ก็เพิ่นจับคู่ชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ปกติจะได้แปดคู่เนาะเพิ่นว่า แต่งวดนี้คัดให้ได้ มันชนกันก็เหลือแค่หกคู่นะคะ FC ก็คือ 865 815 863 813 864 814 งวดนี้มั่นใจมากก็คือ 863 แล้วก็ลองมา 865 นะคะ เนาะ ของอาจารย์เล็กพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้ว งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่แม่เพนเอามานำเสนอในช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แคปหน้าจอค่ะ นี่ วิ่งบน 6 มาตรงกันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็มา 6 นะคะ นี่ค่ะ เนาะ ของอาจารย์เสรีก็มา 6 นะคะ นี่เนาะ พิจารณาเอาค่ะ ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทางคือเก่านะคะ <coughs> ไปต่อเนาะ ส่วนชุดล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วงวดนี้ ให้วิ่งรูดเด่น 0 กับ 9 นะคะ ล่างอย่างเดียว หลักหน่วยล่างให้มี 3 กับ มี 3 7 9 หลัก 10 ล่างเด่นที่ 0 ส่วนตัววิ่งตัวรูดวิ่ง 0 ไปเลยนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัว 07 09 03 เน้นที่ 07 ส่วนเลขฝัน 5775 บนล่างด้วยนะคะเนาะ อันนี้เป็นชุดล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ มาเบิ่งชุดบน ชุดบนอาจารย์ให้วิ่งรูดเด่นที่ 5 กับ 8 เนาะ วิ่งบนเด่น 5 มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะเพิ่นว่าเนาะ หลักร้อยมี 8 กับ 7 หลัก 10 มี 5 กับ 8 หลักหน่วยบน 3 กับ 6 นะคะ เพิ่นจับชุด 2 ตัวบนให้มี 53 83 56 86 เน้นวงกลมไปเลยเม็ดเดียว 53 ส่วนชุด 3 ตัวบน 856 753 817 เน้นที่ 753 นะคะ แคปหน้าจอชุดบนชุดล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แม่เพ็ญกะทวนคืนให้ทุกสำนักคือเก่านั่นแหละเนาะ เพราะว่าบางคนก็เห็นแน่บ่เห็นแน่คลิปที่ลงไปแล้วนะคะ ก็จำเป็นต้องได้มาทวนคืนให้ทุกคลิปนะคะ ไปต่อนะคะ ส่วนตาปากน้ำโพ รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 กับ 4 ชุด 3 ตัวบน 419 142 ชุด 2 ตัวบนล่าง 19 49 12 กับ 42 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของหลวงตาเนาะค่ะ ของหลวงตาให้วิ่งรูดงวดนี้เด่น 9 กับ 0 ชุดสามตัวบน 095 906 ชุดสองตัวบนล่าง 9505 9606 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็หลวงตานะคะ ของหลวงตากับตาปากน้ำโพแม่เพนก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ ก็มาทวนคืนให้อีกครั้ง ไปต่อนะคะ ของเขาฝากมา งวดนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 กับ 5 นะคะ ชุดสามตัวบน 548 548 459 ชุดสองตัวบนล่างมี 48 58 49 59 นะคะ เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะ ของอาจารย์ไสว ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ได้มาที่ 5 6 7 งวดนี้เน้นที่ 5 กับ 6 นะคะ เพิ่นจับคู่มาให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเพิ่นชอบสองตัวนี้เนาะ ก็คือเลขติดมี 1 2 3 4 เพิ่นก็จะจับมาใส่เลขเด่นสามตัวนี้เนาะ ก็คือ 15 25 35 45 16 26 36 46 นะคะ ถ้าผู้ใดมัก 7 นะคะ ก็จับใส่ 17 27 37 47 นะคะ เนาะ อันนี้แล้วอยู่แต่ดวงของไผของมันเด้อเนาะค่ะ ผู้ใดชอบตัวดีตัวเด็ดตัวใดก็เอามาจับใส่ ส่วนงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ งวดนี้ให้มาเลขติดสามตัวบนล่าง 5 6 7 งวดนี้อาจารย์ชอบ 5 กับ 6 ก็เลยจับคู่ให้ได้ที่ 15 25 35 45 16 26 36 46 นะคะ ก็แสดงว่า 6 มาตรงกันอีกแล้วเนาะ ถืกใจ FC บ่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูดเด่น 4 กับ 5 ก็ตรงกับของอาจารย์ไสวที่ 5 นะคะเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่ตรงกันเด้นี่เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ส่วนเลขของแม่มาที่ 2 กับ 8 นะคะ ถ้า 2 กับ 8 FC ทั้งช่องก็เอามาจับใส่ 2 นี่ค่ะ 25 26 27 นะคะ 8 มาก็ 85 86 87 เนาะค่ะ 87 ได้มาแล้วก็ตัดออกได้นะคะ FC ถ้าบ่ตัดนะคะกันไว้แน่เนาะ เพราะว่ามันอาจมาตัวเก่าได้นะคะ ไปต่อค่ะ ของพ่อเกลี้ยง งวดนี้ พ่อเกลี้ยงให้บนมาวิ่งเด่น 8 บ่แม่น วิ่งบน 4 เม็ดเดียวนะคะ หลัก 10 บนมี 1 3 4 หลักหน่วยบน 0 1 4 6 7 จับคู่ชุดเน้นสองตัวบน 14 34 แล้วก็ 46 นะคะ ส่วน 3 ตัวบนก็จะเป็น 034 214 กับ 241 นะคะ งวดที่แล้วเนาะของพ่อก็ให้วิ่งรูดหลุดนะคะ หลัก 10 เข้าที่ 7 นะคะ หลักหน่วยบ่มาเนาะค่ะ จับคู่หลุด งวดนี้ให้วิ่งบนมาเม็ดเดียวก็คือ 4 นะคะ หลัก 10 บนมี 1 3 4 หลักหน่วยบน <coughs> 0 1 4 6 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้นให้ 1441 เด้อค่ะ เพิ่นกลับให้พร้อม แต่แม่เพ็ญบ่ได้เขียนตัวกลับให้เนาะ แล้วก็มี 3446 นะคะ สามตัวบน 034 214 แล้วก็ 241 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนของพ่อเกลี้ยงเนาะ มาเบิ่งชุดล่างค่ะ ส่วนชุดล่างของพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่น 5 นะคะ เม็ดเดียวค่ะ ล่างมา 5 เม็ดเดียว หลัก 10 ล่างมี 4 5 6 หลักหน่วยล่างมี 1 2 3 4 เนาะ นี่ค่ะ 2 ก็จะชนกับเลขแม่มา 2 เนาะ FC ล่าง ส่วนชุดเน้นมา 5 จับคู่ชุดเน้นล่าง 2 ตัวมี 51 52 54 แล้วก็ชุดกันก็จะเป็น 42 43 63 นะคะ งวดที่แล้วของพ่อเกลี้ยงเนาะ วิ่งล่าง 8 กับ 9 ไปบนหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปบนหมดเลยเนาะ จับคู่จากชุดล่างก็ขึ้นบนนะคะ 7 8 ล่างเนาะ ไปขึ้นบนค่ะ สำหรับงวดนี้ <coughs> พ่อให้วิ่งรูดเด่นที่ 5 เม็ดเดียวล่างนะคะ หลัก 10 ล่างมี 4 5 6 หลักหน่วยล่างมี 1 2 3 4 ชุดเน้น 2 ตัวล่างก็คือ 51 52 54 ชุดกัน 2 ตัวล่างก็จะเป็น 42 43 63 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาชุดบนชุดล่างของพ่อเกลี้ยงนะคะ เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดรีบไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ อย่า แล้วผู้ใดที่ชอบเนาะ ตัวใดอย่าลืมเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันใต้คลิปได้เด้อค่ะเนาะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็ได้ สำหรับเลขฝันแม่เพ็ญ แม่เพ็ญก็หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะเนาะ 32 นะคะ FC หยิบลอตเตอรี่ไว้อย่างละคู่ 3223 นะคะ เลขฝันแม่น้องคำแพงเนาะ ซื้อลาวเมื่อวานนี้ก็ไม่มาเลย ไม่มาลาว มาฮานอยเนาะ 93 เนาะ 93 มาลาว มาฮานอยนะคะ ลาวไม่มา มันจะมารัฐบาลไทยนี่แหละเนาะ 3223 งามอยู่เด้เนาะ เลขแม่ เลขล่างแม่มา 2 เนาะ เอาตัวใดใส่ค่ะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ